สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ฟลุ๊ค ไอน้ำดังสุดๆในยุค เก้าสิบ เจ้าของเพลงหลงรักคนมีเจ้าของ ฟลุ๊ค จิตรกร บุญสอนหรือฟลุ๊ค ไอน้ำหวนขึ้นวงการเพลงฐานะศิลปินเดี่ยวไม่คาดหวังความดังเผยชีวิตเคยผ่านจุดพีคมาแล้วเปิดใจแปดปีปักหลักใช้ชีวิตกับครอบครัวที่บ้านเกิดเชื่อว่าภาพจำของนักร้องสุดฮอตเสียงแหบเสน่ห์ที่พาให้เพลงฮอตทะลุเพดานกลายเป็นดนตรีโด่งดังสุดๆในยุค เก้าสิบ แต่กว่าแปดปีที่เขาคนนี้ตัดสินใจเฟดออกมาจากวงการกลับไปใช้ชีวิตณบ้านเกิดจังหวัดบุรีรัมย์ทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวแต่วันนี้ฟลุ๊คตัดสินใจหวนคืนกลับมาอีกครั้งกับการเป็นศิลปินเดี่ยวเพื่อทำในสิ่งที่เป็นหนึ่งในใจอีกครั้งด้วยการร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังโดยเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจกับ พี พี ที วี ถึงช่วงเวลาที่หายไปจากหน้าจอโดยไม่เคยหายไปจากการร้องเพลงปัจจุบันไม่ค่อยเดินสายร้องเพลงอย่างแต่ก่อนแต่ก็ยังรับงานร้องเพลงตามร้านอาหารซึ่งก็ยอมรับว่าคนสมัยใหม่ไม่ค่อยมีใครรู้จักวงไอน้ำแล้วแต่ตนเองก็ไม่ได้รู้สึกอะไรยิ่งทำให้สาวๆหลงไหลในเสน่ห์สุดๆจนปัจจุบันได้เห็นเจ้าตัวในภาพคุณพ่อแล้วกับลูกชายคนโตอายุสิบสองขวบลูกชายคนเล็กอายุสิบขวบกับภรรยาแสนสวยครอบครัวแสนอบอุ่นในชีวิตเรียบง่ายอยู่สบายๆที่บ้านเกิดแม้ไม่ค่อยได้เดินสายร้องเพลงบ่อยๆแบบแต่ก่อนเขาเปิดกิจการร้านตัดผมของเขาได้ดีจริงๆร้านไอคัทบาร์เบอร์ช็อปจำนวนสองสาขาในจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีลูกค้าประจำเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเช่นกบสุชาวต้นนฤบดินทร์และคนอื่นอีกมากมายด้วยเหตุที่เขาเป็นเจ้าของร้านตัดผมเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ลุคของเขาเปลี่ยนไปล่าสุดลุคเซอร์ผมยาวได้หายไปเปลี่ยนลุคเป็นผมสั้นในหุ่นล่ำขึ้นที่สาวๆมองว่ามาในมาดเสียสุดๆเปลี่ยนลุคไปขนาดนี้ทำไมถึงตัดสินใจย้ายจากกรุงเทพไปอยู่บุรีรัมย์เจ้าตัวเผยว่าด้วยการใช้ชีวิตของผมมันรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยเหมาะกับกรุงเทพเท่าไหร่อยู่มาประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีรู้สึกว่าพอมีครอบครัวแล้วการขยับขยายในกรุงเทพมันลำบากแล้วก็อยากให้ลูกโตในที่อากาศที่ดีและปลอดโปร่งสบายมีพื้นที่อะไรทำกิจกรรมได้หลายๆอย่างง่ายๆก็ตัดสินใจกับแฟนว่ากลับไปอยู่บ้านดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นพอแยกวงแล้วเราก็ไม่มีงานที่จะไปไหนมาไหนบ่อยๆในกรุงเทพก็เลยตัดสินใจว่ากลับไปอยู่บ้านดีกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีอุปสรรคในการทำงานเลยสำหรับการไปอยู่บุรีรัมย์ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ